สวัสดีค่ะ มาดูเทคนิคการตากข้าวของป้านีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราค่อยๆเขี่ยค่ะ มีช่องว่างแบบนี้ สักพัก พอแห้งเราก็เขี่ยอันที่เป็นพูนเข้าไปกลบ อย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยๆดันข้าวไปค่อยๆดันข้าวออก เราจะได้ไม่ต้องใช้แรงยก เพราะว่าสูงวัยตากข้าว ก็ต้องทำแบบให้มันทุ่นแรงที่สุดค่ะ จะได้ไม่ปวดแขนปวดหลังค่ะ อีกมือหนึ่งถ่ายอีกมือหนึ่งทำ ก็เลยไม่ถนัดค่ะ ไม่มีขาตั้ง ไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านี เป็นกำลังใจจะได้ไม่เหนื่อยไม่ร้อนก็คือ การกดไลค์กดติดตามของเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดหนี้หมดสิน ขอให้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ